อาบัติเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ ล่วงละเมิด ล่วงละเมิด ล่วงละเมิดต่อข้อบัญญัติของพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าอาบัติ อาบัติเนี่ยมันเป็นความผิด แต่มันไม่ผิดเยอะแยะมากมาย เราต้องเข้าใจว่า อาบัติเนี่ยหรือศีลของพระเนี่ยอย่างกรณีของอาบัติเช่นปาจิตตีอย่างเงี้ย สังฆาทิเศษอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเป็นอาบัติโดยสมมุติ จะมีเฉพาะในพระไม่มีในฆราวาส คือเราต้องเข้าใจคำว่าสัจจะความจริงก่อน สัจจะความจริงเนี่ยมันต้องใช้กับทุกคน อย่างศีลห้าเนี่ยเป็นสัจจะความจริงที่ทุกคนเนี่ยต้องใช้เหมือนกันหมดทุกคน การเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยใช้เหมือนกันทุกคนใช่ปะไม่ว่าจะพระหรือฆราวาสเหมือนกันหมดแต่อาบัติเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสมมุติบัญญัติขึ้นมา เพื่อใช้ในการปกครองคณะสงฆ์ เมื่อพระองค์ทรงบัญญัติศีลขึ้นมาตัวอาบัติหรือศีลเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้พระเนี่ยสำรวมระวังในการไม่ทำความเลวความชั่วในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อเราไม่ทำเนี่ยพระก็จะอยู่ในระบบระเบียบมากขึ้นเพื่อให้เกิดศรัทธาที่ยังไม่เกิดแก่ สาธุชนเนี่ยหรือฆราวาสเนี่ยยังไม่เกิดศรัทธาก็ทำให้เกิดศรัทธาขึ้นได้ ถ้าบุคคลที่มีศรัทธาอยู่แล้วเนี่ยจะศรัทธายิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ดังนั้นตัวอาบัติเนี่ยพระองค์จึงสมมุติบัญญัติขึ้นมาแต่มีโทษเฉพาะกับพระไม่มีโทษในฆราวาส ดังนั้นถ้าพระสึกออกไป อาบัติตัวนี้จะไม่ติดตัวฆราวาสมาเพราะอะไรไม่เกี่ยวกับฆราวาส ดังนั้น อาบัติเนี่ยมันเป็นความผิดเช่นอาบัติจากการกินข้าวเย็นอันนี้เป็นอาบัติเพียงเล็กน้อยสามารถปลงได้ด้วยวาจา แต่การปลงอาบัติไม่ใช่กรรมมันหาย อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้ส่งผลเหมือนกับแบบสมมุติที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ แต่มันเป็นลักษณะของสมมุติบัญญัติเพื่อให้อยู่ในกรอบในแนวในแถวอย่างที่บอกให้เกิดกับศรัทธา แต่ถ้าไม่มีความละอายในการทำผิดอาบัตินั้น บ่อยๆซ้ำๆทีนี้ความกังวลมันจะเกิดสิ ทีนี้มันก็ติดในการภาวนามันก็ไปไม่ได้ เมื่อไปไม่ได้มันก็กลายเป็นโทษทีนี้กลายเป็นโทษทันที ดังนั้นการปรงอาบัติเนี่ยเป็นการประจานตนเอง ไม่ใช่ว่า ปรงแล้วจบกันไปอย่างเขาจะใช้คำว่าสัพพาตาอาปัตโยอโลเจมิสัพพาตาปัตโยอโลเจมิก็จะท่องสัพพาคะละหุกาคะลุละหุกาโย ทั้งอาบัติเล็กอาบัติน้อย อาบัติไม่ว่าจะเล็กก็ตามจะน้อยใหญ่ก็ตามมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย ขอปรงอาบัติต่อพระภิกษุที่มีอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าแล้วแต่ภันเตอาวุโสในขณะที่ปรงอาบัติ การปรงอาบัติเป็นลักษณะของการประจานตนเอง ในความผิดของตัวเองให้กับพระภิกษุอีกรูปหนึ่งเนี่ยได้รับรู้รับทราบเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยถึงความสำรวมระวัง จะได้ไม่กลับไปทำในสิ่งนั้นอีก คำถามคือถ้าเราทำผิดเราจะกล้าประจานตนเองไหม มันยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเรามีความละอายชั่วกลัวบาปเราต้องการให้พระภิกษุที่เราปลงอาบัติต่อหน้าเนี่ยต้องการให้ท่านเนี่ยตักเตือนต่อเราในฐานะที่เป็นพระภิกษุด้วยกันเวลาเราทำผิดอีกท่านจะได้สั่งสอนเราตักเตือนเราว่าเฮ้ยอันนี้เป็นความผิดนะจะได้ถึงซึ่งความสำรวมระวังจะได้ไม่กลับไปทำผิดในสิ่งเหล่านั้นอีก นี่เริ่มมาแล้วคืออะไรเมื่อหลังจากเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นความผิดเราประจานตนเองแล้วมันจะเริ่มอะไรอายสิทีนี้เพราะเราทำผิดเมื่ออายครั้งต่อไปจะกล้าทำไหม ไม่กล้าแล้วเพราะอะไรถ้าเราทำเราต้องรีบมาปลงอาบัติด้วยการประจานตนเอง แล้วเราจะประจานตัวเองซ้ำๆไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปเลยเราทำลงเหรอทำจริงมันจะเริ่มไม่กล้าแล้วเพราะอะไรมันประจานทุกครั้งแสดงว่าไม่มีความละอายไม่ได้มีความสำรวมระวังหรือไม่ได้มีความรู้สึกสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียวว่าเราทำผิดทำพลาด แสดงว่าเราไม่ได้มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นออกจากความผิดเหล่านั้นได้เลย แสดงว่าไม่ละอายจริงการปรงอาบัตินั้นจึงปรงตกไหมไม่ตกเพราะทำผิดซ้ำผิดซาก ดังนั้นมันมีอาบัติที่ปรงแล้วตกกับปรงแล้วไม่ตกเช่นนิสักคียปาจิตตีการรับเงินรับทองยินดีในทองเงินนั้นของพระรับเองเก็บสะสมเองยินดีในทองเงินนั้น เงินจำนวนนั้นเนี่ยเป็นนิสักคี คือต้องสละออกเมื่อรับมาแล้วเก็บไว้ไม่ได้สละทิ้ง ท่ามกลางสงฆ์เงินนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพระนั้นต้องสละออก แต่พระเนี่ยต้องอาบัติปาจิตตี ปาจิตตี ต้องปรงวาจาของตนเพื่อจะได้พ้นจากความผิดนั้น อันนี้เรื่องของ อาบัติของพระ ไม่เกี่ยวฆราวาสนะเป็นเรื่องของพระไม่เกี่ยว